แค่เกิดมาแล้วก็ตายไป จะช้าจะเร็วรู้ไม่ได้เลย จะมากจะน้อยจะนานเท่าไหร่ก็รู้ไม่ได้แต่ต้องไปแน่ จะเอาอะไรไป สิ่งที่มีค่าที่สุดนะคะ ที่อยู่ในจิตก็คือ ปัญญาและคุณความดีเพราะว่าอกุศลทั้งหลายเนี่ยสะสมมาแสนโกฏิกัปนับไม่ถ้วนเลยเมื่อครั้งพระผู้มีพระภาคยังเป็นพระโพธิสัตว์เราอยู่ไหน เป็นหรือยัง ได้ฟังธรรมะหรือยังนะคะกับการที่ได้มีโอกาสถึงการได้ฟังพระองค์จากที่พระองค์ได้ทรงตรัสรู้และปรินิพพานไปแล้วเนี่ยค่ะ ถึง 2,500 กว่าปี นานแสนนานนะคะแต่ความจริง มีและคำจริงที่พระองค์ได้ตรัสไว้ก็ยังอยู่ที่จะทำให้เข้าใจได้เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ จากนี้ไปจะฟังพระธรรมอีกไหมคะหรือพอแล้ว